บริษัทเซนเทนเฟิร์สจำกัดนะครับ ผมมีชื่อว่านัทนะครับ ซึ่งจะมานำเสนอวงจรควบคุมมอเตอร์สามเฟสแบบจ็อกกิ้ง ซึ่งเราเราจะนำเสนอแบบทีละขั้นตอนนี่แบบ กำลังนี่แบบควบคุมนะครับ เราจะมาดูแบบกำลังก่อนแบบกำลังอุปกรณ์นะครับ จะมีฟิวส์ ฟิวส์
ควบคุมควบคุม อันนี้ควบคุม
อันนี้ควบคุม มีมีฟิวส์นะครับ อุปกรณ์ overload สวิตช์
คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย
magnetic แล้วก็หลอดไฟสองดวง นะครับ ซึ่งฟิวส์มีหน้าที่ ต่อตัดการลัดวงจรของ มีหน้าที่ตัดหรือเวลาไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็จากฟิวส์ลงมา overload overload นี่มีหน้าที่ทำไอ้ ควบคุมกระแสเกินประมาณนี้ แล้วก็ลงมาที่สวิตช์สวิตช์หนึ่ง จากสวิตช์ ลงมาที่ magnetic นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ส่วน ซี สอง ลง neutral magnetic เป็นเหมือน contact เหมือนเป็นสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีที่ปิดเปิดนั่นเอง นะครับ แล้วก็ต่อมาจากหลอดไฟ หลอดไฟนี้เป็น การแจ้งเตือนว่านี่คือการทำงาน นะโอเคนะ แล้วก็ ดวงที่สองนี่ ถ้าสมมุติมีการ overload เกิดขึ้น ดวงที่สองก็จะติด ทำงานเป็นการเตือนของเราเองโอเค ถ้ากดหลอดไฟ ถ้ากดสวิตช์หนึ่งปุ๊บ แล้วว่าหลอดไฟดวงที่หนึ่งก็จะติด เป็นการแจ้งเตือนว่าทำงาน โอเคนะ ครับ เนี่ย เนี่ย ส่วน นี้การควบคุม
กำ
ควบคุม
กำลัง
เออกำลัง
คนอธิบายผมด่วนเครื่อง error
กำลังปั๊บมันจะมีถ้ามันจะมีไฟสมมุติสมมุติไฟนะมันมีไฟมารอตรงนี้ปั๊บถ้าสมมุติ กดสวิตช์เปิดปุ๊บไฟก็จะไหลมาไหลมานี่ไหลมารอไหลมารอปั๊บอันนี้ก็ แล้วก็มาต่อต่อทำให้มอเตอร์หมุน มอเตอร์พอมอเตอร์หมุนก็ทำงานปกติแต่ถ้าจะมีอีกเคสหนึ่งคือ เผื่อมีการเกิดข้อผิดพลาด overload ตัวนี้ก็ช่วย ตัดหรือทำให้กระแส หรือทำให้เครื่องหยุดทำงานเพื่อ save มอเตอร์ของเราไม่มีเพื่อไม่ให้มีการเสียหาย ซึ่งจะมีไฟตัวนี้แจ้งเตือน นะครับ
จบยัง
จบแล้ว พอแล้ว
ราคา
ราคา ชิวๆเครื่องนี้หมื่นห้าพันบาท
โอเค โอเค พอบันทึกไว้บันทึก
นะครับ นะครับ
บริษัท พี ซี เค จำกัดนะครับ ผมชื่อเชษฐ์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา present ระบบการทำงาน ควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับ อุปกรณ์ ที่มีนะครับ อันแรกก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ฟิวส์ เป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับทำหน้าที่เหมือน เกิดกระแสไฟเกินหรือว่ากระแสลัดวงจรนะครับ ก็จะทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ ทำให้กระแสไม่ไหลนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันความเสียหายเกิดขึ้นกับอุปกรณ์แล้วก็ผู้ใช้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับนะครับ แล้วก็ จะมี หลอดไฟแสดงผลนะครับหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็จะเป็น magnetic นะครับหนึ่งตัว ก็ ส่วนชุดกำลังนะครับ ก็จะมีฟิวส์ต่อมาจากไฟสามร้อยแปดสิบนะครับสามตัวนะครับ แล้วก็ จะมี ต่อ จาก magnetic ลงมา สู่มอเตอร์นะครับ การทำงานของวงจรนะครับ ควบคุมนะครับ ก็ ไฟก็จะวิ่งผ่านฟิวส์ลงมามารอตรง เอ็น โอ นะครับของ เอส หนึ่ง นะครับ ก็คือ เอ่อ สวิตช์นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ ไฟ ก็จะวิ่งลงมาเข้า magnetic นะครับ magnetic ก็จะทำงาน เข้าที่ ซี หนึ่ง ออก ซี สอง นะครับ แล้วก็มาเข้าที่หลอดไฟด้วยนะครับ แล้วก็ลง neutral นะครับ แล้วก็ ส่วนชุดกำลังนะครับ เมื่อ magnetic ทำงานแล้วนะครับ ก็จะทำให้หน้า contact นะครับ สัมผัส แล้วก็ ไฟ สามร้อยแปดสิบ ก็จะวิ่งลงมาจ่ายให้กับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นแบบมอเตอร์ แบบ star นะครับ ครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
โอเค จบยัง
ครับจบแล้วครับแค่นี้ครับ
โอเค
ขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมชื่อกอล์ฟนะครับ ทีมที่จะกินนะฮะ จากบริษัท จี แอล เอ จำกัดครับ ผมจะมาอธิบายวงจรควบคุมมอเตอร์สามเฟสแบบจ็อกกิ้งนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ภาค control มีฟิวส์ overload สวิตช์สองสวิตช์นะครับ แล้วก็ magnetic หนึ่งตัวหลอดไฟสอง ส่วนภาคกำลังก็มีมอเตอร์ หนึ่งตัวนะฮะ มาอธิบายการทำงานของมันนะครับ ส่วน การทำงานของฟิวส์หน้าที่ของฟิวส์ก็คือตัดกระแสไฟเวลามีไฟลัดวงจรฟิวส์จะขาด แล้วก็ของส่วน overload นั่นก็คือ การทำงานของมันก็คือมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเกิน ไฟจะขึ้นเตือนคือหลอดนี้นะครับ ส่วนมาถึงที่สวิตช์ที่หนึ่ง สวิตช์ที่หนึ่งผมต่อแบบเข้าขา เอ ซี มาลงขา เอ็น โอ สวิตช์ที่สองคือว่ากดสวิตช์ที่สองติดปล่อยดับ ออกจากสวิตช์ที่สองมาเข้า ซี หนึ่ง ของ magnetic นะครับ แล้วก็หลอดหลอดไฟ มาเข้ากับ ซี หนึ่ง ของ magnetic ซี สอง ลง neutral เอามาอธิบายการทำงานของค่ากำลังนะครับ
ฮะ จบยัง
จบแล้วครับ
จบแล้ว อ่ะ จบแล้วครับ พอ save